สวัสดีครับทุกคนพบกับหนูไม้อีกเช่นเคยนะทุกคน ซึ่งทุกคนเห็นไหมครับว่าผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่โรงเรียนนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเล่าเรื่องคลิปแรกของทางช่องเรานะทุกคน เกี่ยวกับประสบการณ์ห้องน้ำในโรงเรียนนะครับทุกคน ทุกคนน่าจะเคยประสบการณ์ที่แบบว่า ปวดท้องขี้ตอนมาโรงเรียนบ้างนะทุกคน โดยตอนที่เนี่ยกำลังใส่ชุดยูนิฟอร์มนะครับทุกคน ก็จะรู้สึกปวดขี้ขึ้นมาทันทีนะฮะเหมือนมี buff พลังพิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งเรื่องเล่าที่ผมจะเล่าเนี่ยต้องต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมเนี่ยอยู่ชั้นประถมนะทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าช่วงนั้นนะเออ เราจะเล่นอะไรกันดีนะ ในสมัยนั้นแบบสมัยของผมเออ Gen Z นี่เขาเล่นอะไรกันนะช่วงประถม โทรศัพท์ก็ไม่มี เกมก็ไม่ได้แบบว่าฮิตกันเท่ากับสมัยนี้นะคน มันก็คือการละเล่น วิ่งไล่จับนั่นเองครับทุกคนทุกคนเห็นปะเด็กทำไมทำไมเอเด็กผู้ชายมันทำหน้าแปลกๆการละเล่นวิ่งไล่จับในสมัยนั้นอะเป็นค่อนเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับทุกคน มันเป็นเรื่องแบบ แพ้ไม่ได้อะ get ปะ นั่นแหละ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่าถึงเรื่องวิ่งไล่จับนะทุกคน แต่เราจะเรื่องเล่าถึงเรื่องปวดขี้นะทุกคน ซึ่งทุกคนจะคิดว่า เอ้า แล้วพี่จะเกริ่นเรื่องวิ่งไล่จับมาทำไมเนี่ย ก็เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์เองนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่าตอนปวดขี้ตอนไหนเนี่ย จะทรมานมากที่สุดครับ ตอนอยู่ในรถเหรอ ไม่ฮะ ตอนเอ่อสอบเหรอครับ สอบสำคัญ ไม่นะครับ อั้นได้ อาจจะอั้นได้ แต่ว่าตอนที่แย่ที่สุดก็คือตอนที่คุณกำลังวิ่งไล่จับอยู่นั่นเองนะฮะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าตอนที่เราวิ่งไล่จับอยู่นั้นนะฮะ เพื่อนที่เป็นคนตามนะฮะ คนเป็นนั่นแหละ จะตามมาถึงห้องน้ำเราเลยนะครับทุกคน ที่เรากำลังแอบอยู่นั่นเองครับ ซึ่งผมขอขยายความนิดนึงนะครับทุกคน ห้องน้ำของโรงเรียนผมเนี่ยจะเป็นประตูที่ค่อนข้างที่จะกานะ ทุกคนเห็นนี่ปะ เออประตูแบบนี้เลยนะทุกคน ซึ่งแน่นอนนะครับว่า เมื่อเมื่อที่ประตูมันกะนะทุกคน มันก็สามารถกระแทกเข้ามาตอนที่โดนขี้ได้นะทุกคน แบบตอนที่กำลังขี้อยู่ก็จะมีคนกระแทกเข้ามาได้นะ โดยมันก็จะมี เหยื่อหลายรายมากเลยครับ ที่เอ่อเป็นปมในสมัยเด็กนะฮะแล้วก็ไม่สามารถขี้ในที่สาธารณะได้อีกต่อไป เพราะว่าไอ้พวกโรคจิตพวกนี้นะทุกคน ซึ่ง ในสมัยนั้นนะครับ ตอนที่เราเนี่ยวิ่งไล่จับอยู่ใช่ไหมครับ สมัยนั้นนะครับ ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น pro player นะฮะในการเล่น วิ่งไล่จับนะทุกคนในห้องน้ำ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึง ให้ทุกคนฟังนะฮะว่ามีวิธีป้องกันอย่างไรนะครับ ไม่ให้คนเนี่ยเข้ามาตอนที่ผมเนี่ยกำลังขี้อยู่นั่นเองนะครับทุกคน โดยผมเนี่ยจะขออนุญาตไปอยู่ในห้องน้ำก่อนนะ นี่ฮะห้องน้ำ วู้เออมันไม่ได้แย่ขนาดนี้นะทุกคน แต่ว่าผมหาภาพมาได้แค่นี้ ซึ่ง ผมจะมาพูดถึงขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเช็คตรงที่หนีบประตูก่อนนะครับ ว่าในห้องน้ำเนี่ย ห้องเนี้ยมันสามารถที่จะแบบว่าป้องกันเราได้ไหมนะครับ ตรงที่หนีบนะฮะมันจะมี โดยที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะฮะมันจะมีสี่หนีบอันด้วยกันนะฮะ แต่ว่า เราเนี่ยต้องดูนะครับว่ามันเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่านะครับเอ่อ อย่างเช่นมันมีทั้งหมดสี่อันนะครับแต่ว่าถ้าน็อตมันหลุดไปสักเหลือสักหนึ่งอันอย่างเงี้ยไม่โอเคครับต้องสองอันหรือสามอันขึ้นไปนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลามีคนกระแทกประตูเข้ามาเนี่ยมันก็จะต้านทานไม่ไหวนะ <laughs> เราก็จะ โดนเข้ามาได้ง่ายๆส่วนในขั้นตอนที่สองเนี่ยเราเนี่ยต้องเอาขาขึ้นมาที่ประตูนะครับเพราะว่าคนเนี่ยจะสามารถมองเห็นเราได้นะทุกคน ซึ่งอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ นี่ ผมต้องเอาง่ายๆคือต้อง ต้องเอาขาขึ้นมานะฮะกอดไว้นะฮะซึ่งถามว่าขี้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราต้องเอาขาอ๋อเราจะเอาขาออกขึ้นมาเป็นเส้นตรงนะทุกคน นึกภาพออกนะครับแต่ว่าผมไม่มีขานะครับตอนนี้ แล้วก็ไปแบบเอาไปยันกับประตูเอาไว้อะเออ นั่นแหละนี่คือขั้นตอนที่สองนะครับทุกคน ส่วน ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือเราต้องทำตัวเงียบๆไว้นะครับทุกคนแล้วก็ ทำการแบบชักโครกนะครับทำให้ดูเหมือนว่าเราเนี่ยกำลังขี้อยู่จริงๆนะครับทุกคน โดยเพื่อนที่กำลังวิ่งไล่จับมาเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเราอาจจะเป็นรุ่นพี่นะฮะเราก็จะไม่กล้ากับยุ่งกับเรานั่นเองอู้เป็นไง โดยสามขั้นตอนนี้นะครับก็จะมีขั้นตอนที่ มันเป็นขั้นตอนที่เบสิกที่สุดแล้วนะครับที่ผมมาบอกในวันนี้แต่มันยังมีอีกเทคนิคหนึ่งครับที่คุณสามารถจะป้องกันตัวได้นั่นเองตอนที่อยู่ในห้องน้ำหรือกำลังขี้อยู่นั้นซึ่งคนส่วนใหญ่จะพลาดกันนะคือการที่ เราเนี่ย ส่งเสียงดังนะครับทุกคนเราไม่ควรจะส่งเสียงเลยนะทุกคน ถึงแม้ตอนขี้เนี่ยเราก็ไม่ควรจะขี้ให้มันเสียงดังนะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะโดนกระแทกเข้ามาได้นะทุกคน ส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะโดนแบบนี้นะครับแล้วก็จะอายเพื่อนโดนล้อไปชีวิตว่าไอ้ขี้แตกขี้แตกแต่ถ้าเกิดว่าคนกระแทกถูกกระแทกเข้ามานะครับ ในอีกกรณีหนึ่งนะฮะถ้าเพื่อนเนี่ยกระแทกเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะไปสู่ในขั้นตอน ถัดไปนั่นเองนะครับ ในกรณีที่ถูกกระแทกเข้ามานะฮะเราเนี่ยต้องเอา ยืนขึ้นนะครับทุกคนอันขึ้นไปก่อนแล้วก็เราก็เนี่ยก็จะไปต้องอยู่ตรงสมมติว่าตรงนี้คือประตูนะทุกคนเราต้อง เราต้องยันไว้ เราต้องยันไว้เราต้องยืนขึ้นนี่เรายืนขึ้นปุ๊บแล้วเราก็ยันไว้ละยันเออถูกกระแทกเข้ามาอาจจะมีแบบน้ำอะไรปาเข้ามาแล้วทุกคนเราไปสนใจทุกคนอาจจะดูเรียกชื่ออะไรเงี้ยเราก็ต้องเงียบเงียบไว้นะทุกคน ต้องแบบใจใจดีสู้เสือนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราพูดแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเราเป็นใครเนี่ยก็จะโดนล้อทันทีเราก็จะโดนทะแลกเข้ามาอย่างแน่นอนนะทุกคนยื้อไว้ให้นานนะครับคุณเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบนะทุกคน ที่เพื่อนเนี่ยจะเดินออกจากห้องน้ำไปนะครับแต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้เรายังอยู่ในเกมอยู่นั่นเอง คือบางทีเนี่ยเพื่อนอาจจะแบบดักดักเราหน้าห้องน้ำตอนเราขี้เสร็จแล้วซึ่งผมเคยโดนมาแล้วนะครับตอนเด็กๆนะตอนวิ่งเล่นไม่จับมานะ ซึ่งมันจะมีขั้นตอน ถัดไปนะฮะที่อาจจะสามารถช่วยคุณได้โดยคุณเนี่ยจะต้องเลือกช้อยนะครับทุกคนว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในห้องน้ำตลอดไปจนแบบหมดเวลาพักเลยหรือเปล่าหรือว่าจะออกมาจากห้องน้ำนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมเดี๋ยวจะเลือก choice แรกนะเพราะว่ามันปลอดภัย แต่มันก็ไม่เสมอไปบางทีเขาก็วนกลับมาได้นะทุกคน เขาก็จะรู้ว่าคุณอยู่ในนั้นแล้วฮะแล้วก็จะโดนกระแทกแล้วก็ game over นะฮะ โดยถ้าเราจะออกไปข้างนอกเนี่ย โดยเวลาที่เราจะออกมาข้างนอกเนี่ย เราต้องคอยระมัดระวังทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะทุกคน โดยเราเนี่ยจะต้องหลบแบบ เอ่อ เนี่ยเราเราต้องหลบซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ โดยบางทีเนี่ยเราต้องไปหาพรรคพวกนะฮะตอนวิ่งไล่จับ ซึ่งในคลิปไอ้เล่าเกี่ยวกับการวิ่งไล่จับเนี่ยจะอยู่ในอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะ ถ้าอยากให้พูดก็ละให้เล่าได้นะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยก็แค่เป็นวิธีแค่ basic นะทุกคนสำหรับการเอาชีวิตรอดอยู่ในห้องน้ำในช่วงประถมนะทุกคน ส่วนเราเนี่ยก็จะไปในช่วงต่อไปเลยนะครับทุกคน อ่าสมมติเราโตขึ้นแล้ว เราอยู่ช่วงมต้น <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นอ่าตัวใหญ่ขึ้นมต้นโอ้ยเสียมต้นหรือมึงเล่นกล้ามมาว่าไอ้เหี้ยตัวใหญ่จังวะส่วนในช่วงมต้นนะครับเราก็จะเริ่มโตๆกันแล้วเนาะมันก็จะไม่มีพวกปัญญาอ่อนพวกโรคแต่มันจะมีพวกโรคจิตแทนนะทุกคนที่ชอบดูคนอื่นขี้นะฮะทุกคน โดยถ้าคุณโชคดีเนี่ยก็จะไม่เจอนะฮะแต่ผมเจอนะฮะโดยวิธีป้องกันตัวเนี่ยจะเริ่มแตกต่างจากชั้นประถมนะฮะทุกคน ก็ผมแนะนำว่าเราต้องไปที่ห้องน้ำก่อนนะครับจะได้สาธิตได้ถูก โดยวิธีป้องกันตัวเนี่ยจะคล้ายๆประถมเลยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องอยู่ให้เงียบที่สุดครับ มันก็ยังเป็นแบบว่าวิธีเดิมเนาะ แล้วก็เอาขายันไว้นะฮะ โดยมอต้นเนี่ยการกระแทกเนี่ยมันจะเริ่มแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบมีแรงขึ้นเยอะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยก็ทำค่อนข้างจะบ่อยนะแบบวิธีแบบนี้ แล้วเนี่ยเราจะมีปืนฉีดน้ำนะทุกคน ซึ่งผมไม่มีรูปให้ เออ นี่คือแบบว่าขั้นตอนเด็ดขาดเลยทุกคน สมมติตอนเราขี้อยู่นะครับทุกคน เราเนี่ยต้องหยิบปืนฉีดน้ำมาเป็นป้องกันตัวนะ เหมือนเป็นปืนนะฮะ ถ้ามันกระแทกเข้ามาเราก็ฉีดมันเลยนะครับทุกคน ฉีดใส่หน้ามาเลยนะครับทุกคน แล้วมันจะวิ่งหนีออกไปเอง และนั่นเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ผมเอาตัวรอดในช่วงมต้นนะทุกคน แต่มันยังไม่จบนะทุกคน มันยังมีอยู่ในช่วงมปลายนะครับทุกคน ทุกคนฟังมาขนาดนี้แล้วว่าอีเหี้ยมันจะมีมปลายยังมีอยู่วะไอีเหี้ยนี่มึงเข้าข้างโรคจิตแล้วไอ้เหี้ยมึงต้องโดนลงทวิตเตอร์อย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งก็ถูกต้องนะฮะ แต่ว่าในสมัยนั้นมันยังไม่ฮิตนะฮะ ซึ่งในช่วงมปลายนะครับ เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนะทุกคน เราเนี่ยเราสามารถขี้ได้อย่างสบายๆแล้วเพราะเราโตแล้วเนาะ แต่ว่ามันจะมียามเฝ้าห้องน้ำทุกคน เดี๋ยวผมไปหารูปมาก่อน โอเคครับ นี่คือแก๊ง โอ้ my god ทำไมมันดูแปลกๆ <laughs> นี่คือ ในช่วงม.ปลายนะมันจะค่อนข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีแก๊งเฝ้าห้องน้ำเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคน คือเข้าห้องน้ำทุกคาบ ผมเนี่ยผมย้ำนะครับทุกคาบ คือเขาจะเรียกว่าแบบแก๊งห้องน้ำนะทุกคน เอ่อ เราเนี่ยจะต้องเดินนะฮะขึ้นไปหนึ่งชั้นนะฮะทุกคน เดินขึ้นไปหนึ่งชั้นให้เห็นภาพ นี่ครับ ใช้ห้องน้ำชั้นบนนะฮะ หรือว่าชั้นข้างล่าง เออดูแปลกๆว่ะเสียดทำไมรูปมันดูแปลกๆวะ เออ นั่นแหละครับทุกคน แล้วแก๊งพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ดูดพอร์ตอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะทุกคน ผมเลยแนะนำว่าให้แค่ขึ้นไปชั้นข้างบนห้องน้ำข้างบนหรือห้องข้างล่างแหละ เพราะว่าโตแล้วก็รุ่นน้องก็จะเกรงใจใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นไรหรอก ไม่ก็ไปแบบอยู่ในชั้นประถมก็ได้นะทุกคน ส่วนก็มีแค่นี้นะครับทุกคนในช่วงม.ปลายนะทุกคน และนี่นะครับก็คือประสบการณ์ทั้งหมดของผมนะในการใช้ห้องน้ำในโรงเรียนครับทุกคน หรือตอนว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องขี้ราดหรือว่าอะไรนะทุกคน ถ้าอยากให้เป็นแบบว่า เอ่อให้ผมทำคลิปเล่าเรื่องแบบนี้อีกนะฮะก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมขอคลิปนี้ไลค์สักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ว่าอยากให้เล่าเรื่องอะไร ผมเนี่ยค่อนข้างจะอยากเล่าเรื่อง เอ่อวิ่งไล่จับนะทุกคน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะ ก็ถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ แล้วอยากให้ผมเล่าอะไรก็บอกมาได้นะครับทุกคนทีนี้ขอให้สนุกมีความสุขกับการขี้ในห้องน้ำโรงเรียนนะทุกคน สวัสดีครับ